กระลาบสวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนชาวพระสมเด็จทุก paid paid ท่านครับวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับกับหลานน้องโบารมีพระเครื่องครับอ่าวันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับนะเป็นรายการพระสมเด็จนะครับพี่นะสักยี่สิบกว่ารายการเหมือนเดิมครับพี่อ่าพบเจอกันหน้าช่องนะครับพี่นะเวลาช่วงเช้าไม่เกินหกนาฬิกานะครับช่วงเย็นก็ไม่เกินสิบสี่นาฬิกาครับอ่ามาแบ่งป at ันกันอยู่เรื่อยๆสม่ําเสมอนะครับน้าเลือกชมดูถูกใจปิดไปนะครับพี่นะหากไม่ถูกใจเลื่อนปล่อยผ่านก่อนได้ครับ ไว้ ep ีหน้าหรือครั้งหน้านะมาแบ่งปันกันค่อยอุดหนุนกันได้นะครับฝากเป็นกําลังใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่นะ,ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับรายการที่1นนะครับรายการที่1เป็นพระ,ะนางพญานะครับเราเป็นพระนางพญาเนื้อดินตรงนี้ออกสีน้ําตาลนะครับนี่ขอบขึ้นเป็นสันเลยนะครับพี่นี่ขอบขึ้นเป็นสันเลยขเขาเรียก ขอบกระด้งนะพี่นะขอบก่าด้งอีกเม,ม็ดมวลสารนี่นะครับเนื้อสวยดีนะครับเนื้อสวยช่ำดีนาพยาพาษสนุโลกหมายเลขหนึ่งครับต่อไปครับหมายเลขสอง หมายเลขสองนะหมายเลขสองเป็นพระผงสุพันนะครับเป็นพระผงสุพันนี่ครับนี่เนื้อสวยดีนะครับหมายเลขสองนะครับพี่หมายเลขสองนะนี่เนื้อสวยๆเลยพี่ <c oughs> ต่อไปครับหมายเลขสาอ่ะนี่นะครับหมายเลขสาครับพี่หลังเป็นรอยนิ้วมือประมาณนี้เลยนะครับ เลขสามครับพี่องนี้หมายเลขสามนะเป็นผงสุพรรณนะครับนี่มีขีดสามขีดนะพี่นะนี่อ่าเนืนอสวยดีนะครับหมายเลขสาม <c oughs> ต่อไปหมายเลขสี่หมายเลขสี่เป็นพิมพ์อ่าสังคตินะครับนะเป็นสังคตินะครับ มสมเด็จพิมพ์สังคติองนี้น่าจะเป็นาบางขุนพรมนะครับพี่นะเป็นบางขุนพรมนะครับสังคติบางขุนพรมเ้อหาดีๆผิวหิ้งๆเดิมๆนะครับหมายเลขสี่ ไปครับหมายเลขห้านี่ครับหมายเลขห้าก็มีค่าฝผุนเดิมๆนะครับหมายเลขห้าผิวหิ้งเดิมเลย <c oughs> แร่เม็ดมวลสารนะเพียบเลยนะพี่นะเพียบเลยนี่ครับองนี้นะครับนะได้บ้านนี้มานี่ถือว่าเป็นพระที่สวยนะครับนะเป็นพราที่สวยที่อ่าเอามาแบ่งกับพี่ๆได้นะครับนะผิวในผิวบ้านเดิมๆเลยนะครับพี่น้องได้มาเมาแบบไหนก็แบบนั้นเลยนะครับมาแบบไหนแบ่งปันแบบนั้นนะครับองนี้หมายเลขหนะครับ สวยๆนะครับพี่หน่ยที่น้องไม่ค่อยพูดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะพี่น้เบื่อบางทีแบบว่าไป,ไปพูดไปแล้วไปลบก,กวนสมาธิเนาะนี่ครับหมายเลขหกเนื้อสวยนี่นะครับหมายเลขหกครับผม <ๆ S 2> ต่อไปครับหมายเลขเจ็ด นครับนี่มาเนี่เกจก็เนื้อแตกสวยนะครับนะนะครับนะรอยแบบ,แบ,บ,แบ,บ,แบ,บรอยแตกรอยแยกนะครับพี่นี่ก็ไปได้มาทางแถบอ่าบนเขานะพี่นะบนเขานะครับนี่สวยมากนะครับนะเก่าเก่าเลย ายเลขเจ็ดนะครับพี่หมายเลขเจ็ดนะพิจารณาให้ถูกใจให้ชอบนะครับพี่นะพิจารณาให้ถูกใจให้ชอบนะครับเนี่ยไม่ชอบเลื่อนปล่อยพานก่อนได้นะครับนะนี่ครับตรงนี้หมายเลขแปดตรงนี้ก็สวยนะครับพี่ตรงนี้ก็สวยนี่ครับเดิมเดิมดีเลยนะครับ เลขแปดครับเนี่ยไปกันต่อนะพี่นะเดี๋ยวไปกันต่อต่อไปครับพี่หมายเลขเก้หมายเลขเก้านี่เนื้อออกแก่งหน่อยนะครับนะ่เนื้อออกแก่งๆนี่ครับ หมายเลขเก้านะครับพี่นะเห็นเงียบๆเลยนะครับพี่นะเห็นเงียบๆดีนะครับน้องอยู่นะพี่นะไม่ได้หลับนะครับนอยู่แต่นะครับแล้วให้พี่ได้พิจารณากันเนาะเก่าๆนะครับน้องเป็นผ้าเก่าๆสวยๆนะครับพี่นะผ้าบ้านผ้าเหมาใบนะครับนะซื้อเป็นบางชิ้นบ้างอะไรบ้างนะครับเราก็แบ่งปันกันไปครับพี่ครับ เก็บสะสมได้เก็บสะสมนะครับนะพิมพ์ทรงนะครับนะแล้วก็เนื้อหาเนี่ยแบบจัดจัดแบบนี้นะครับพี่นะ้ราราคาสุดคุม้มเนื้อหาจัดจัดสอบถามน้องโบได้นะครับนะช่วงเช้าก็จะเป็นพาเ์เรลเกจิคณาจารย์ต่างๆนะครับช่วงเย็นๆก็เนี่ยครับเนี่ยบายบายก็จะเป็นรายการเบญจภาคีนะครับนะมาแบ่งปันนะครับพี่พ FC นะครับนี่ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับแบ่งปันปกับพี่พี่เอฟซีได้มีของดีๆไว้ติดตัวนะครับนะหรือนะครับไว้เก็บนะครับเก็บสะสมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับหมายเลขสิบเอ็ด ที่เรไปกันต่อนะครับหนึ่งหมายเลขีสิบสองนะครับหมายเลขีสิบสอง ขนะครับพี่ๆนะเราเน้นย้ํากันตลอดนะครับพี่นะจาหมายเลขจำํำ EP ให้ดีนะครับจำหมายเลขจำํำ EP ให้ดีนะครับนะเพื่อง่ายต่อการค้นหาเฟ้นหานะครับพี่นี่หมายเลข13สนะครับอ้สวยเนื้อมันมากนะครับพี่ตรงนี้เนื้อมันเนื้อฉ่ามีคราบตะไคร่น้ํานะครับนะคราบไข่นะครับก็ติด ครับผมหมายเลขสิบสามนะครับหมายเลขสิบสามสวยๆเลยพี่เนื้อช่ำดีอ่ะนะครับต่อไปครับพี่หมายเลขสิบสี่อ่ะหมายเลขสิบสี่นี่มีขึ้นขอบกระจกนะผิวพันหิ่งนะครับนะบผิวพันนะครับหิ่งหิ่ง นะครับที่บอกว่าหิ่งหิเนี่ยนะครับพี่นันลองสังเกตนะครับนี่ดูนะครับค่าฟุ่นยดูถ้าเป็นพระที่ใช้เนี่ยนะครับแล้วมันจะมันนะครับพี่มันจะมันนี่องนี้ไม่ได้ใช้แล้วดูเนื้อหานะเก่ามากนะครับนี่เนื้อหนุบเนื้อนุ่มนะครับหลังเรียบนะครับหมายเลขสิบสี่ครับ หมายเลข15หมายเลข15เป็นพิมพ์ปกผูนะครับเราเป็นพิมพ์ปกผูพิมพ์ปกโปูสวยชัดนะครับพี่ท่านใดที่ถามหาพิมพ์เกตบัวตูมนะพี่นะรอก่อนนะครับพี่นะรอก่อน ผมไม่ค่อยได้ของเลยหายากนะครับพี่นะหายากช่วงนี้หมายเลขสิบห้านะครับหายยากจริงๆแล้วก็เข้ายากด้วยนะพี่นะบางพื้นที่น้ํากระท่วมนะครับพี่นะก็ออกไหนก็ยังไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ได้มาสักสิบยี่สิบบริการมาแบ่งปันกับพี่ๆนี่ก็พอได้อุ่นใจนะพี่นะนี่หมายเลขสิบหกนะครับ เลขสิบหกเนาะหมายเลขสิบหกครับพี่ต่อไปครับหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขสิบเจ็ดในเนื้อออกขาวเลยนะพี่นะ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับไปก็ไม่ไปไน็นเนาะพี่เนาะเนี่ยเลือกชมเลือกหาตัดสินใจดูนะครับนะของเราเนี่ยเป็นพระนะพระบ้านพระเหมานะครับราคาสุดคุ้มอ่ะนะพี่นะนะครับนี่ถ้าจัดแบบเป็นเหมานี่ก็ลดให้พิเศษนะครับนะเหมาไปต่อได้ก็มีราคาได้นะครับไนปะต่อรองได้ครับทุกพาลาดนะครับพี่นะ หมายเลขสิบแปดนะครับหมายเลขสิบแปดต่อไปครับพี่หมายเลขสิบก้าหมายเลขสินี่เจ้าของห่วงมากนะพี่นะเจ้าของเนี่ยห่วงมากนะครับน้ยน้องได้มาลงไป1 EP ่ีแล้วนะพี่นะลงไป1 EP ่งอีดูเนื้อหาที่พี่นะครับหยุบหยับนะไม่สามารถทําได้นะพี่นะเนี่ยมันเป็นธรรมชาตินะครับ ลองพิจนารณาดูนะพี่นะครับเป็นธรรมชาติและเนื้อหาเนี่ยสวยนะครับนี่ครับพี่นี่เนื้อหาสวยเก่าเขาบกัดเก็บไว้ตั้งนานแล้วนะพี่นะเก็บไว้ต้้งนาะนองค์อื่นนะปล่อยมานะครับองค์นี้ไม่ได้ไม,ไม่ปล่อยไม่อยากปล่อยอยี่ยพี่สวยมากเลยพี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่ อกเก็บไว้นานแล้วนะแกบอกเก็บไว้นานมากใหมนี่คับหมายเลขสิบเก้านะครับพี่หมายเลขสิบเก้านะตรงนี้ต่อไปหมายเลขยี่สิบ นี่ลายแตกสากโลกทั้งองค์เลยนะครับพี่นะมีคาบเนี่ยครับน้ำตาลน้ำตาลเอ้าด้านหลังก็มีนะับพี่นะเป็นหลังเรียบข้างแน่นหมายเลขยี่สิบนะครับเนื้อสวยขาวนวลน,นะครับพี่นะเนื้อสวยขาวนวลน,นวลหมายเลขยี่สิบครับ ไปกันต่อก็พี่หมายเลขยี่บเอดนะครับนะรายการที่21็ครับเน,เนื้อผิวมันผิวนุ่มนะครับผิวก่ยาพอหนึบนุ่มสวยสวยหมายเลขยี่บเอ็ดนะครับ นะครับไปกันต่อครับพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดต่อไปครับพี่หมายเลขยี่สิบสองนี่ตงนี้ผิวหิ้งน้ำคลิปเลยพี่นะครับนะเป็นฐานแซมพิมพ์ใหญ่ฐานแซมพิมพ์ใหญ่เนื้อโอ้โห หมายเลขยี่สิบสองนะครับหมายเลขยี่สิบสองผิวหิ่งเดิมดีมากๆนะครับพี่ตรงนี้ดำเมเปเหนือยน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้นะพี่นะเนื้อวสวยมากครับ ออกนะครับพี่หมายเลขยี่สิบสามนี่ยี่สิบสามนะครับเป็นเส้นได้นะครับพี่เป็นเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับรงนี้ใส่ใส่กรอบนะครับพี่นะใส่กรอบสีทองนะครับแบบเปิดปิดอย่างนี้นะพี่นะเปิด,เป,ดเปิดปิดตลับนะครับเนื้อมันนะครับแล้วเนื้อมันเขาบอกว่าเนื้อออกทางอะไรนะ เป็นเนื้ออะไรเนื้อขนมทอดตัดเหรอพี่นะครับเป็นเนื้อขนมทอดตัดก็เป็นหนึ่งพิมพ์ที่นะครับนะหนึ่งพิมพ์หนึ่งเนื้อนะครับนะที่เป็นที่นิยมนะพี่นะที่นิยมนะครับส่วนมากก็เก็บสะสมนะครับพี่นะไม่ค่อยได้ออกหมุนเวียนนะครับพี่นี่เนื้อสวยแตกลายงานสวยเลยนะครับ หมายเลขยี่สิบสามครับพี่หมายเลขนะยี่สิบสามนะตรงนี้ไปกันต่อครับพี่ไปกันต่อหมายเลขยี่สิบสี่อ่ามากันหมายเลขยี่สิบสี่แล้วนะ้องพี่เนาะเหลืออีกอ่าหนึ่งรายการสุดท้ายนะครับแล้วเหลืออีกหนึ่งรายการสุดท้ายครับหมายเลขยี่สิบสี่ครับตรงนี้ ก็มีคราบสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับนี่พื้นหลังนะครับนี่มีคราบขุยเหมือนเป็นคราบขุ๋ยผ้าอะไรนะพี่นะเนี่ยกานะครับเดิมๆเ,เลยครับพี่มีคราบไขน่นะครับนะมีคราบไข่เนี่ยครับหมายเลขยี่สิบสี่ครับหมายเลขยี่สิบสี่ 24. อ่ะหมายเลขยี่สิบห้านะครับรายการสุดท้ายนะครับพี่นะหมายเลขยี่สิบห้าครับอันนี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับนับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับดูเส้นรองนั่งครับอ่านะครับน้เส้นรองนั่งคมๆเลยครับพี่ สวยมากเลยพี่นะครับเนีเป็นหลังกระดานนะครับอ่ะหมายเลขยี่สินะครับอันนี้ก็มี25รายการเนาะอ่ะสนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมอันนี้ก็เสียงแหบเสียงแห้เงหเสียงเบาไว้หน่อยนะครับนะ สนใจอะไรกันไหนก็สอบถามมาได้นะครับพี่เบอร์โทรนะครับ0620890157อิดี้ไลน์ก็0620890157นะครับนี่สแกนได้นะครับพี่สแกนนะครับเข้าไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพกันได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับนะผิดพลาดประกานไดกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ